สวัสดีท่านผู้ใจบุญทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะวันนี้เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นนะครับวันช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ก็มีแผ่นดินไหวที่กรุงเทพมหานคร จนทำให้ตึกนะที่สวนจตุจักรนะซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ถล่ม อ่าแล้วก็ไม่ทราบว่ามีผู้ติดอยู่ในตึกกี่คน เพราะกำลังก่อสร้างกันอยู่ แล้วก็ที่กรุงเทพมหานครก็ รถไฟ บี อาร์ ที บี ที เอส หยุดเดินให้บริการทำให้รถติดทั้งกรุงเทพเลยนะครับ ตอนนี้แดงเถือกเลย นะเนื่องจากกลัวว่าจะมี after shock ในเวลาช่วงเย็นๆนี้ นั้นที่จังหวัดเชียงเทราก็เกิด แผ่นดินไหวที่ศาลากลางจังหวัดเชียงเทราก็มีการรับรู้รับทราบ แล้วก็มีการอพยพผู้คนมาข้าราชการที่ประชุมอยู่ก็เกิดการตกใจ สำหรับ ในจังหวัดเชียงเทราก็มีการรายงานกันเป็นจุดๆไปนะครับสำหรับที่วัดหัวสวนมหาเจดีย์สแตนเลสนะครับ ก็แทบไม่รู้สึกนะครับ ผมอยู่ชั้นสองในช่วงแผ่นดินไหว เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ก็รู้สึกนิดๆ แต่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะว่าเรางงหัวหรือเปล่า ปรากฏว่า คุยกับอยู่คุณจ๊ะคุณจ๊ะบอกว่าก็คุยเพลินคุณจ๊ะยังไม่รู้เลยว่าแผ่นดินไหวจนผมผมเปิดเฟซเข้าไปดูเอ้าแผ่นดินไหวเหรอ เอ่อเมื่อกี้นี่เองผมเราก็รู้สึกงงๆอยู่นะครับ ก็รายงานให้ท่านผู้ใจบุญทุกท่านรับทราบไม่ต้องห่วงนะครับ มาเที่ยวมาขอพรมาไหว้พระกันได้นะครับ ที่วันเสาร์อาทิตย์นี้ ที่วัดหัวสวนมหาเจดีย์สแตนเลสและพระอุโบสถสแตนเลสยินดีต้อนรับผู้ใจบุญทุกท่าน ขอบารมีหลวงพ่อโสธรคุ้มครองครับ นะครับแล้วผมกำลังเดินขึ้น ทางลาดนะซึ่งรถยนต์สามารถจะขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ นะรถยนต์รถปิกอัพนะครับ เคยขึ้นไปกางเต็นท์ ในช่วงฉลองมหาเจดีย์วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วัดหัวสวนอำเภอบางคล้า
ถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ช่วงตรุษจีนของปีนี้นะครับเนี่ยรถยนต์ขึ้นได้นะครับ
ขอเชิญกราบไหว้พระพุทธมหาธาตุพระประธานในอุโบสถสแตนเลสกราบไหว้หลวงพ่อเหลือในวิหาร
เป็นมหาเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
เชิญชมภาพพุทธประวัติและกิจกรรมต่างๆของพ่อหลวงรเก้าณศาลาพ่อหลวง
นี่ ขึ้นมาก็เจอก็ระฆังมากมายเคาะระฆัง
และขอเชิญชม
บอกกับเทวดาฟ้าดินได้ครับ
พระมหาธาตุเจดีย์สแตนเลสหนึ่งเดียวในโลก กราบไหว้พระอรหันต์ร้อยแปดรูปและเกจิอาจารย์ที่ชั้นสามเสร็จแล้วขอเชิญลงมาชั้นสองและชั้นหนึ่งเพื่อมาชมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา มีพระสงฆ์บังสุกุลพาเหรดทาน กิจกรรมของวัดหัวสวน ท่านที่เดินทางมากราบไหว้
ครับแล้วก็
นี้ท่านจะมี
แห่หลวงพ่อทางน้ำได้นะครับ
มีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้น
มีแม่น้ำจำลองแล้วก็ พ่อโสหลวงพ่อลอยน้ำ
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองจะเดินทางกลับ
พ่อโสธรลอยน้ำได้นะครับ
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับสู่เคหสถานบ้านเรือนโดยสวัสดิภาพขอให้รวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะครับ
เขาเรียกบูชาเรือลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัย มีมะม่วงจำหน่ายด้วยนะครับมะม่วงสร้างมหาเจดีย์สแตนเลสนะครับแล้วก็ มะยงชิด มะม่วงกวน ราคาพิเศษทุกบาททุกสตางค์นะครับเพื่อสร้างมหาเจดีย์สแตนเลสนะครับ ด้านหน้าก็มีจุดธูปเทียนบูชา ปิดทอง
วัดหัวสวนอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
บูชาหลวงพ่อโสธรได้นะครับ
ขอเชิญกราบไหว้พระพุทธมหาธาตุกราบพระอุโบสถสแตนเลสกราบไหว้
ตรงนี้เลยครับ ทำบุญตักบาตร พระประจำวัน เติมน้ำมันตะเกียงขอบคุณครับ
เชิญ